ชมบรรยากาศ ที่ตลาด พระขอนแก่นครับ ผู้คนเข้ามาจอง หนาแน่น ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศคนต่อแถวหรือกลุ่มที่จะรับจ้างก็มีเยอะ แก๊งน้ำไม่อาบก็เยอะครับ ช่วงนี้ก็คือ เป็นลมหรือ คนเยอะมากครับคนเยอะมากนั่งต่อแถวกันรอคิวกันนอนเอา มีการสับขาหลอกด้วยเหมือนที่ประกาศใน เฟซบุ๊ก นะครับสับขาหลอกด้วย นะครับ คนเฒ่าคนแก่มาต่อแถว ไม่รู้เรื่องอะไรก็มาครับ ขอให้ได้มา แต่สุดท้ายก็เป็นลมเยอะอยู่พอสมควร ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศที่
ใจเย็นใจเย็น
นะครับ แจกแอมโมเนียไม่ไหว เยี่ยวอูด นั่นแหละครับ
ใจเย็นใจเย็น
คนเยอะ คนป่วยขึ้นรถก่อนครับช่วงนี้มีคนป่วยเก็บ สุดท้ายรถ ศูนย์ขอนแก่นก็มารับต่อจากเทพสุทธิมุนีครับ มูลนิธิเทพสุทธิมุนี
เป็นเหตุได้จริงๆครับจริงครับ ชักเก่ง เป็นลมชักเก่ง
สมัยเล่า เลยเป็นลม ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ ผู้คนมาต่อแถวคนแก่ก็มา ไม่ได้กินข้าวมาแต่เช้า เช้า เจ้าหน้าที่ก็มีการสับขาหลอก คนไม่เข้าใจก็จะงงๆกันอยู่คนที่ได้ก็ได้ซ้ำ ตาม แขน เข้าแถวครับ ของเอ็มโมเนีย เดินไปที่ไหนก่อน
เอามา ถ้าสมัยเราอย่าไปเด้อ มันสิยากมันสิได้ขี่รถฟรี
ขอกันเยอะครับเป็นลมเยอะ เป็นช่วงโควิดเยอะๆเรียบร้อยครับไม่ต้องไปพูดถึง มีการสับขาหลอก นี่ดูบรรยากาศรอบๆครับ
บัตรคิวอยู่ด้านหลัง
บัตรบัตร ไม่ใช่บัตรฟรีนะ
ว่า
ประทับตา ฉีด เครื่องหมายให้เข้าคิวกัน
บ่คุ้มบ่คุ้มเพราะมันจะมีมันจะมีพวก ลูกทีมมาไม่ใจก็เรียบร้อย บ่ต้องไปว่าให้ลูกคือยิ้มว่าใจเลยเพราะมันจะมีการสับขาหลอกน้ำเด่นมันมีพวกซุ่มนั่นน้ำเด่นแม่นบ่ล่ะ
ว่า
ตัวเองก็เชียร์แล้วถ่ายนักข่าวด้วยหรอกนะ
ส่วนกลางมาโต๊ะที่สองหอจะทำมาขาวต้องไปยับกลับไปหอด้านในครับ ตรงนี้ผมขอขอฝากไว้คนนะครับผมเพื่อการบริเวณนี้หมดเลยนะครับขออนุญาตนะครับที่ ขอเชิญออกเลยนะครับ ขอเชิญพนักงานใช้พื้นที่ในการชำระเงินนะครับขอเชิญออกทั้งหมดเลยครับขออนุญาตนะครับพี่ครับ
พวกซุ่มนั่นมาหลาย พวกซุ่มเป็นลมไม่ได้ซุ่มนั่นเลย
ที่
พวกเดี่ยวเลยนะ
ไปสามารถสามารถรับได้จาก
บริการรถฟรีบอกเขาหน่อย
ที่ประทับตาครับเจ้าหน้าที่ทหาร ประทับตา นั่งรอ นี่อยู่ด้านนอกด้านหน้าอยู่ที่
จะไปเอาโทรโข่งมาโทรโข่งก็มีอันเดียวด้วย ไอ้แถวสองรอกันนะครับ